อ่านี่ก็คือ ทุกคนก็ลงไปด้านล่างกันแล้วพี่น้องอ่านี่ นู้นเดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างกันเนาะ เพราะว่าอ่านางรำหรือทุกคนก็เริ่มทยอยลงข้างล่างกันหมดแล้วพี่น้อง บรรยากาศมุมกว้างพี่น้องก่อนจะ เราจะเดินลงไปข้างล่างอีกรอบแล้วก็จะขึ้นคิดว่าถ้านั่นก็จะไปท่าโป่งนะพี่น้องเนาะ นางงามหลานพ่อพญาแล
หนึ่งสอง
ลมกำลังพัดเย็นสบายเลย
สอง ถ่ายด้วยนะคะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงอันนี้ให้ด้วย ลงในวิดีโอให้ด้วยว้าวเมื่อกี้ก็เป็นช็อตนี่ก็สวยงามนะคะดูดิ อืม เนี่ย คือ พูดง่ายๆว่าเป็นเป็นกระโปรงย้วยอ่ะพี่น้อง อืม สวยงามอีกแบบอ่ะพี่น้อง เออเป็นไฮไลท์ที่ว่าเป็นชุดที่สวยงามนะ โอ้ จริงๆเลยอ่ะชอบอ่ะพี่น้อง ชอบสวยสวยจริงๆเอาจริงๆนี่นี่เรื่องจริงนะสวยมากแล้วพี่เขาก็เข้าสีเข้าแบบชุดมากอ่ะแล้วมันลมปลิวย้วยๆอ่ะเนาะ
พี่ว่าเอากล้องพี่ว่าตั้งแล้วให้น้องเขาถ่าย
อ่ะได้ได้มา
ถ่ายห้าคนเรา
จะได้ได้ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเป็นมือโปรให้หน่อยเดี๋ยวเอาเอาลายนอนหรือลายตั้งคะ
ตั้งค่ะ
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องความสวยงามพี่น้อง แต่นั่นคือว่าเพิ่นจะกลับลงไปแล้ว อันนี้คือด้านล่างมาชม นี่ค่ะ นี่คือภาพด้านล่างบรรยากาศด้านล่างนะพี่น้อง ก็เป็นกลุ่มน้องๆที่เมื่อวานหรือวันที่สิบสี่ที่เรามาถ่ายตอนน้องเขาฝึกซ้อมเมื่อวานพี่น้องกับอาจารย์นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกไฮไลท์เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งที่เราได้มาลงอีกรอบหนึ่ง นะคะ นี่ค่ะ เป็นน้องๆที่เมื่ออ่าลงคลิปไปที่ให้ดูกันนะคะ นะคะ นี่ค่ะ เป็นของอาจารย์นั่น ของเป็นของอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ อืมนี่ค่ะ เมื่อวานนี้ลงไปก็ถือว่าทุกท่านก็คงจะได้เห็นแล้วเนาะน้องๆที่ฝึกอ่าเมื่อวานนี้ค่ะเอ้ยวันที่สิบสี่นะคะไม่ใช่วัน แล้ววันนี้วันที่สิบห้าได้มีโอกาสมาทำคลิปของอาจารย์อีกเนาะค่ะเนาะ อุ้ยโทษโทษจ้ะ โทษโทษ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ทุก ทุกท่านก็คือได้เก็บบรรยากาศนะคะเนาะ นะคะ เป็นอาจารย์อ่ะเมื่อวานนี่เราก็ <laughs> เมื่อวานนี้ลงไปโอเคอยู่คน
โอ้คนมานี่ก็
จ้าวันนี้ก็ได้มีโอกาส
เพื่อนที่โคราชและเพื่อนที่อุดรก็มาเพราะว่าเขาเห็นเราไลฟ์สด
อืม ใช่ เนี่ยค่ะ นี่ก็นี่นี่ค่ะ นี่คืออาจารย์นะวันนี้ นี่คือเด็กๆที่ฝึกซ้อมเมื่อวันที่สิบสี่กันนะเอ่อคนก็ดูเยอะมากเมื่อวานเนี้ยที่ลงไปนะคะ นี่วันนี้อีกวันหนึ่งค่ะ <laughs> ลงไปเมื่อวานยอดเบิ้งกับโอเคจ้าจ้านะอ่า ก็คืออาจารย์นะคะเนาะนี่ค่ะ แล้วเป็นอาจารย์นะคะ ดนตรี อ่า อีสานพื้นบ้านเฮาพี่น้องเนี่ยค่ะกับเด็กๆอ่า ที่ว่าเราพาอัน นั่นหมู่หวานเอ้ยวันที่สิบสี่วันนี้เป็นวันที่สิบห้า อืม เนี่ยค่ะ สอนอ่าดนตรีอีสานพื้นบ้าน แล้วก็ล้ำล้ำฟ้อนแบบ งามพี่น้อง นี่น้องๆที่ลงคลิปวิดีโอไปที่ว่าฝึกกันเมื่อวานแล้วก็มี อ่าร่วมแจมด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นอีก วิดีโอหนึ่งให้ดูนะ ว่าน้องๆเขา อ่าความสวยงาม เป็นธรรมชาติวิถีชุมชนอบอุ่นนะคะ ไม่ได้แต่งเติมไม่ได้เสริมแต่งที่ว่าอ่าเพื่อที่จะดึงกระแสอะไรแต่อยากให้เห็นว่าวิถีชุมชนการท่องเที่ยวของจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็เป็นการอ่าเขาเรียกว่า อ่า วิถีชาวบ้านอีสานคนบ้านเฮานะคะเนาะก็คืออาจารย์เราอ่ะจะฝึกสอนอ่ะ ให้เด็กน้อย รู้ ประเพณีวัฒนธรรมคนอีสาน จะมีอ่ะเข้ามาร่วมมีตีกลองยาวพร้อมนะเราดูกันยาวๆไปเลยพี่น้อง คลิปวิดีโอนี้ขอยาวสักหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ น้องๆที่เขา ฝึกไว้ เมื่อวันที่สิบสี่นะคะ อันนี้คือล้ำกันเมื่อวานวันที่สิบสี่นะฝึกกันอยู่ตรงนี้ค่ะเมื่อวานนี้ วันนี้ก็อ่าได้ใส่ชุดนะ เป็นดนตรีพื้นบ้านอีสานบ้านเฮานะจากอาจารย์โสพลนะคะนะคะแล้วก็เป็นอาจารย์สอนอยู่อ่ามหาลัยราชภัฏที่ชัยภูมิเนอะพี่น้องเนอะสอนดนตรีอีสานพื้นบ้านล้ำฟ้อนได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเข้ามาร่วม เป็นเพื่อนบ้านอีสานของเฮากลองยาวนะคะ แล้วมีฉิ่งมีฉาบ เพื่อนบ้านจริงๆ อบอุ่นวิถีวัฒนธรรมถิ่นอีสานบ้านเฮาพี่น้องม่วนม่วนพี่น้อง ได้เห็นแบบจะๆนะคะ ประเพณีถิ่นอีสานบ้านเฮาไม่เคยจืดจางหายรุ่นสู่รุ่น อ่า เขาเรียกว่าสืบทอดกันมาคืออาจารย์สามารถใครสนใจ อาจารย์พร้อมจะสอนลูกศิษย์ทุกรุ่น แม้นว่าอาจารย์ทุกรุ่นทุกผู้ทุกคน อันนี้ก็โสฟานกำลังปั้นดีดพิณพี่น้อง เก่งยอดเยี่ยม นี่ค่ะ สุดยอดค่ะ ความม่วนซืนโฮแซวอีสานบ้านเฮาก็ยังมีอยู่เรื่อยๆบ่เคยจืดจางหายเด้อพี่น้องเด้อ แล้วดูน้องๆเนี่ย แล้วเพิ่งพานเมื่อวะเมื่อวันที่สิบสี่ข่อยเฮ็ดคลิปลงไป น้องๆเพิ่งหัด แล้ววันนี้น้องๆก็ใส่ชุด ดูนะคะ ความน่ารักสดใสเป็นธรรมชาติของ ถิ่นอีสานบ้านเฮาที่ว่าสืบทอด ตำนานกันมานะคะ ถ้าน้องๆเขามีความใจรักสืบทอดประเพณีอีสานก็ประมาณนี้ความม่วน ในใจ นี่เพิ่งเพิ่งฝึกกันว่าวันที่สิบสี่แล้ววันนี้วันที่สิบห้าพี่น้อง ดูความสวยงามนะ เพิ่งจะฝึกกันเมื่อวันที่สิบสี่วันนี้วันที่สิบห้าเดี๋ยวพี่น้องเห็นไหมความเขาเรียกว่าพรสวรรค์พรแสวงของเด็กแต่ละคนถ้ามีความใจรักเป็นการเอ่อสืบทอดเอ่อประเพณีนะเด็กเขาก็จะมีความอ่อนช้อยอบอุ่น เป็นเขาเรียกว่า อ่าสื่อออกมาเขาเรียกว่าสื่อออกมาด้วยความม่วนในใจแล้วก็อ่าชอบในการเป็นวัฒนธรรมของคนอีสานนะคะพี่น้อง ไม่ว่าจะอีสานหรือภาคใดนะคะเขาเรียกว่าประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยเราสุดยอดอยู่แล้วพี่น้องดังไกลทั่วโลกอยู่แล้วนะคะ Amazing Thailand Amazing People in Thailand นะคะ นี่คือความสวยงามธรรมชาติอีกแบบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ขอบคุณทุกท่านทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นอ่าวิถีชาวบ้านความอบอุ่นนะคะ แล้วก็ดนตรีพื้นถิ่นอีสานบ้านเฮาค่ะ ม่วนม่วนพร้อมกลองยาวพิณแคนแก่นห่าวคือเก่าพี่น้องชิงฉาบ นี่คือวัฒนธรรมคนอีสาน ขอบคุณทุกไลค์ทุก love. Thank you everyone on this earth, on this world. Thank you so much. Amazing Thailand, amazing smiling Thai people, amazing Thailand. ขอบคุณ Thank you.